That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือถือที่ขายในเรทราคาไม่เกิน 4,000 บาทนะครับจะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างโอเคครับผมขอเริ่มที่รุ่นแรกเลยนะครับ Realme C12 ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาได้แบบสดๆร้อนๆเลยขายอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับสเปคมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.5 ความละเอียดเป็น HD+ นะครับ CPU เป็นของ MediaTek Helio G35 นะครับ RAM 3 ROM 32กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 5 ล้านนะครับ กล้องหลังเนี่ยให้มา 3 เลนส์ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 13 ล้าน เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ขาวดำความละเอียด 2 ล้านนะครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ได้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมเลยครับ ส่วนชาร์จก็ยังเป็นชาร์จปกติอยู่เนาะ ในเรทราคานี้ก็โอเค ได้แบตเตอรี่เยอะมากๆครับ 6,000 มิลลิแอม รุ่นถัดไปครับ Samsung A11 ครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ราคาเปิดตัวเขาเปิดมาที่ 5,299 บาทนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาก็ลดลงมาเหลือ 3,999 บาท ก็ถือได้ว่าเฮ้ยสเปคเนี่ยดูน่าสนใจเลยนะครับ Samsung A11 นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.4 ความละเอียดเป็น HD+ นะครับ CPU เป็น Snapdragon 450 RAM 3 ROM 32 นะครับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 8 ล้าน กล้องหลัง 3 เลนส์นะครับก็จะมีเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้าน เลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านนะครับแล้วก็เลนส์มุมกว้างความละเอียด 5 ล้าน ตัวกล้องเนี่ยก็ให้มาครบทุกการใช้งานเลยเนาะแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 4,000 มิลลิแอมตัวนี้นะครับเป็น USB Type C แล้วก็ได้ชาร์จเร็ว 15 วัตต์ของทาง Samsung ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกับเรา ถ้าถามถึงในเรื่องการใช้งานทั่วไปแน่นอนครับ Samsung A11 เนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ รุ่นถัดไปครับ Infinix Hot 10 ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับก็เพิ่งเปิดตัวมาได้แบบสดๆร้อนๆเลยเนาะราคานะครับก็จะมี 2 รุ่นด้วยกัน 3,599 บาทเนี่ยก็จะเป็น RAM 4 ROM 64 นะครับแต่ว่าตัวที่เราจะพูดกันเนี่ยก็จะเป็นราคา 3,999 บาทนะครับผมเป็นตัว RAM 4 ROM 128 ตัวนี้เนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.78 นะครับความละเอียดเป็น HD+ CPU เป็น MediaTek Helio G70 นะครับมาพร้อมกับ RAM 4 ROM 128 นะครับกล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 4 เลนส์ก็จะมีเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้าน เลนส์ bokeh ความละเอียด 2 ล้าน แล้วก็ความละเอียดหลักเนี่ย 16 ล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว AI นะครับผม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมครับถือว่าเยอะมากๆเลย ตัวนี้นะครับ Infinix Hot 10 ผมได้ลอง test ลองสัมผัสมาแล้วถ้าถามถึงในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆครับก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยเนาะ 3,999 บาทนะครับได้ความจำ 128 จิกจอใหญ่ด้วยครับผม รุ่นถัดไปครับ vivo Y11 ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆของทาง vivo เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วราคาปัจจุบันนะครับ 3,999 บาท สเปคของเขานะครับ หน้าจอ 6.35 นะครับ ความละเอียดเป็น HD Plus CPU เป็น Snapdragon 439 นะครับ RAM 3 ROM 32 กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับ กล้องหลังคู่นะครับ ความละเอียด 13 ล้าน แล้วก็ 2 ล้านเนี่ยเป็นตัวเลนส์ depth นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมก็สเปคอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากเนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่เปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ยังขายดีของทาง vivo นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายท้ายสุดครับผม ตัวนี้เนี่ยสเปคเด็ดแล้วก็จัดเต็มมากๆครับ Redmi 9 ครับผมเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะครับ ราคาปรับลงมาเนี่ยเหลือ 3,999 บาทนะครับ สเปคของเขาขนาดหน้าจอ 6.53 นะครับ ความละเอียดเป็น HD Plus CPU เป็นของ MediaTek Helio G80 นะครับ ถือว่าเป็นตัวแรงมากๆเลย RAM 4 ROM 64 นะครับ กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้าน กล้องหลังเนี่ยให้มาเยอะถึง 4 เลนส์เลยนะครับ ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 13 ล้าน เลนส์มุมกว้างความละเอียด 8 ล้าน เลนส์มาโครความละเอียด 5 ล้าน และก็เลนส์วัดระยะความละเอียด 2 ล้านนะครับ ตัวกล้องเนี่ยให้มาครบเลยเนาะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ 5,020 มิลลิแอมเป็น USB Type C ชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องเนี่ยจะไม่ใช่ชาร์จเร็วนะครับ เราต้องซื้อเพิ่มเนาะ จะเห็นได้ว่าตัวสเปคของ Redmi 9 เนี่ยให้มาแบบค่อนข้างที่จะโอ้โห ค่อนข้างที่จะเด็ดมากๆเลยนะครับ ก็แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ก็มีจุดดีจุดด้อยต่างกันนะครับ อย่างเช่น Realme C12 นะครับ ก็จะได้แบตเยอะเนาะ Samsung A11 ก็ในเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจชาร์จเร็วการได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อนะครับ Infinix Hot 10 ก็ได้จอใหญ่เล่นเกมลื่นๆนะ ส่วน vivo Y11 ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ สเปคอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากเนาะ แล้วก็ตัว Redmi 9 นะครับ ตัวนี้เนี่ยสเปคแรง CPU แรง แบตเยอะ ชาร์จเร็วก็ให้มาแบบครบๆเลย ก็เลือกตามการใช้งานของเราเลยนะครับ นี่คือมือถือที่ขายในเรทราคาไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ ก็สเปคค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ ใครจะหามาเล่นเกมแบบลื่นๆ ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ